เหยียบไหมรอบนี้ เรียบร้อยครับผม สวัสดีครับผมช่องต่อนก Channel นะครับผมวันนี้ออกต่อช่วงบ่ายครับ ไม่ได้ทำคลิปเลยพอดีไปซ่อมโทรศัพท์มาผมโทรศัพท์เสียครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราตาม ออกช่วงบ่ายนะผมเจ้าตะวันฉายครับ ไม้แรกครับใส่ไฟนะครับผม มีนกป่ามาโต้ที่ขวานะครับผม ตะวันฉายยังไม่เห็นตัวผมโยนมั่งเรียกมั่งอยู่ครับผมสลับกัน เป็นนกเสียงเล็กไปกลางนะครับผม นกนกป่า ตะวันฉายเรียกครับผมเหมือนเห็นนกครับผมโอ้แต่รถสิบล้อมาอีก ต้องทำใจครับผมต่อข้างถนน นกเข้าแล้วครับผม เสียงเรียกเพราะอยู่นะครับนกป่าตัวนี้ กระโดดไหม โดดไหมอยู่หน้าชาร์จแล้วครับ โดดไหม โอ้เสียงเพราะมากครับผมชอบครับผมนกนกป่าเสียงนี้ผมชอบครับ เสียงเล็กไปกลางหน่อยครับผม เราตะวันฉายคูครับ หมายแรกแต้มแรกจะทำได้ไหม โดดไหม นกป่าคูนกต่อคูครับผม โดดไหม โดดไหม นกต่อคูครับ นกป่าคูครับผม ไม่ได้ลงคลิปเลยนะผมโทรศัพท์เสียเพิ่งไปซ่อมมาครับ นกต่อคูครับ โดดไหมกลับหัวไปกับหัวมายังไม่ยอมโดดนะผมผม ผมเสียวรถมาก่อนนะผมเดี๋ยวกลัวนกจะออก นกป่าตกใจรถครับผม บินลงมาแล้วครับเมื่อกี้บินขึ้นข้างบนครับผมตกใจรถครับ เจ้าวันฉายเรียกอยู่ครับผม อยู่กิ่งบนครับซีกซ้ายครับผม รถชอบมาตอนนกเข้าด้วยครับผม ฝนก็จะตกเข้าฟ้าร้องด้วย ลงมาไหม เจ้าตะวันฉายคลิปปีกเรียกครับ รถมาทีเดียวบินขึ้นไปเลยครับผม แต่ทำท่าจะลงอยู่นะครับผม ถ้ารถไม่มาอีกรอบผม ลงมาไหม ตอนถ่ายคลิปปีครับผม โอ้รถขยันมาตอนนกเข้าตลอดเลย เซ็งมากครับผม มันไม่ใช่นกป่าเหมือนในเมืองครับผม มันก็ไม่ได้กินง่ายทุกตัวครับผม ไม่รู้จะออกไหมผมรถมาแล้วครับ ปึ๊บเกือบเหยียบครับผม โอ้โห เกือบเหยียบครับผมรถมามันเลยบินขึ้นกลับไปข้างบนโอ้เซ็งเลย กลับมาแล้วครับผม มามาอยู่ของฝั่งอีกอีกอีขวดเสาไฟครับผม มาไหมมาไหมตะวันฉายคูครับผมบินอ้อมมาไหม นกปลาคูครับผม ตะวันฉายคูครับผม ข้ามมาไหม มาข้ามมา มามาติดหัวเสา รถชอบมาตอนนกจะเหยียบนะผมนกมันจะระแวงครับผมเดี๋ยวเหยียบยากด้วย โอ้เซ็งเลยถ้าถ้ารถเมื่อกี้ไม่มานี่ได้ลุ้นแล้วผมเพราะบินลงหาคอนเลยเมื่อกี้นี้ คนมาพอดีเลย บินกลับครับผม ลงมาอีกฝั่งเลยทีนี้ ข้ามมาไหม ข้ามข้ามไหมขึ้นไปหัวเสาครับผม โดดมั่งหน้ามา โอ้โหรถมาอีกแล้วนกกระเหยียบรถมันรถมาเหยียบกันไป อะไรโอ้ รถมาผมโอ้โหนกกระเหยียบก็เหยียบยากเจ้าวันฉายคลิปปีกันนะครับผม ลงมาไหม กระเหยียบรถมาแล้วผมหาเข้ามาสองตัวแล้วทีนี้เหยียบยากแล้ว กูจะตีเองครับ สองตัวครับผม ตัวใหม่เข้ามาอีกตัวครับผม เข้ามาอีก อ๋อตัวเดิมตัวเดิมผมผมมองผิดครับผมนึกว่าเข้ามาอีกตัวไอไอตัวเดิมครับ ลงมาลงมา ผ่านแล้วนะ จะหมานแต่ทีหมานยากครับผม โอ้โห ยังไม่เห็นตัวนกป่านะผมนกทำท่าจะเหยียบจะเหยียบ โอ้รถผ่านตลอดเลย ยังไม่รู้เลยอยู่ไหนครับผม นกป่ายังไม่โตนะครับ โอ้โหเซ็งเลย จะหมานก็ไม่หมานนี่ครับผม เฮ้ยเกือบเหยียบครับผม เกือบเหยียบ ตะวันฉายคูครับผม เกือบเหยียบครับผมไม่ยอมเหยียบหืม ลงมาไหม อยู่กิ่งบน อยู่กิ่งบนนะผมต้นกระถินนะผมเหนือสายไฟครับ เกือบเหยียบครับเมื่อกี้ จังหวะบินกลับมาเกือบเหยียบคอเลย ขึ้นหัวเสาครับผมอยู่หลังพะเนี่ยครับผม ตีหลังไม่ได้หรอกมันติดเสา มามาตีข้างหน้านี่ มารถไม่มาแล้วมา โดดไหม คลิปปีกอยู่นะผมเจ้าเจ้าวันฉายคลิปปีกอยู่ครับ ลงฝั่งหลังครับผม แต่วันฉายคลิปปีกครับผม นกป่าอยู่หัวเสานะครับผมเสาหลังพะเนี่ยครับผม อยู่อยู่อยู่หลังพะเนี่ยครับผมแต่มันติดเสาตีหลังไม่ได้ครับผมขึ้นหัวเสาแล้วครับ มาโดดมา โดดมาอยู่หัวเสาผมเจ้าวันชัยคลิปปีขันหลังให้ครับผม โดดไหม ไม่ยอมโดดข้างหน้าครับผมลงกลับไปข้างหลังครับผม รถผ่านบ่อยนกมันระแวงเลยครับ ขึ้นมา ขึ้นมาอยู่บนหัวเสาแล้วแล้วนะผมหลังพะเนี่ยกระโดดมาข้างหน้ามา แหมไม่ยอมลงหน้าครับผม ออกหลังเสาฝั่งนู้นนะครับผม เจ้าวันชัยคลิปปีกอยู่นะครับ เรียกอ้อยๆครับผมคลิปปีกเรียกเรียกอ้อยครับผมโดดมา โดดมาโดดมาเจ้าตะวันฉาย คลิปปีกอยู่ครับผม เรียกเรื่อยๆครับ โอ้โหรถมาอีกแล้วครับผม ลงมา ลงมา รถมาอีกแล้วครับผม เจ้าตะวันฉายคลิปปีครับผมโอ้โหแล้วไป โอ้ยรถ เยอะจริงๆ ซอยไม่น่ามีรถผ่านบ่อยเลยครับ โอ้นกออกไปเลยครับผม เอากลับมาแล้วครับคาใจอยู่ครับผม เหยียบไหมรอบนี้ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยผมเจ้าวันฉายทำได้ครับผม ฝีมือเจ้าตะวันฉายครับผมจัดให้ผมแล้วผม คอนเย็นครับช่วงสี่โมงครับผม สี่โมงนิดๆเจ้าตะวันฉายจัดให้ผมหนึ่งแต้มครับผมยามเย็นครับผม โอเคครับผมแต่ว่าน่าจะได้ไม้เดียวครับผมฝนมามืดเลยครับผม ฟ้าร้องเลยผมถนนเพิ่งหยุดตกเมื่อกี้นะครับยังเปียกๆอยู่เลย โอเคครับผม เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆให้รับชมครับผม โอเคครับผม ผมวันนี้ผมก็เจ้าตะวันฉายจัดหนึ่งแต้มครับผมวันนี้ช่วงเย็นกลับไปทำธุระต่อครับผมได้แค่ไม้เดียวผมแล้วฝนก็จะตกด้วย โอเคครับผมพบพบพบกันใหม่ครับผม คลิปหน้าครับผมก็เจ้าตะวันฉาย ไม่รู้จะออกป่าไหนอีกครับผมนกช่วงนี้ ถ่ายขนด้วยครับผมยังเป็นขนหลอดอยู่เลยครับ โอเคครับผม ผมก็เจ้าตะวันฉายขอตัวลาครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้ทำได้หนึ่งแต้มครับได้ไม้เดียวครับฝนมามืดแล้วผมโอเคครับผมเดี๋ยวฝนตกครับเดี๋ยวกลับไม่ทันครับตอนนี้ผมกับเจ้าตะวันฉายขอตัวลาผมสวัสดีครับ ผม แถมให้นะครับผมพอดีเขาโทรมายกเลิกครับผมเลยไม่ได้ไปทำธุระต่อครับผม ฝนมันเปลี่ยนทิศทางครับผมผมเลยย้ายมา มาอีกหน่อยครับผม แผ่นเสาไฟครับผม ไม้ที่สองแล้วครับผม วันนี้เกือบจะห้าโมงแล้วผมลุ้นแต้มสองครับผมนกป่าตีตะไลครับผมเข้าไหม โอ้แก้วมันอยู่ข้างในบ้านคนครับผมเข้ามาไหมเข้าไหม เข้าไหม เหมือนโอ้โหไม่เข้าผมออกมาทางขวาครับ เจ้าตะวันฉายเรียกครับผมเสียงใหญ่เข้าไปนะครับผม เสียงใหญ่ครับตัวนี้ ตะวันฉายเรียกครับ แต่มองดูน่าจะเหนียวครับผม จริงๆแก้วมันไม่อยู่นี่นะผมแก้วอยู่ในป่าปาล์มนะผมมันตีอะไรออกมายันนี่เลย อาจจะไม่ถึงแก้วเหยียบก็เหยียบยากหน่อยแต่แต่ถ้าเหยียบง่ายนี่ฟุกเลยนะ เข้าอีกตัวครับผม โอ้โหสามตัวครับผม เข้าสามตัวครับ เข้าสามตัวครับผม ดุเกินเขาจะตะวันฉายจะเอาไปตีพวก เจ้าวันฉายครูครับ เจ้าวันฉายครูครับ สามตัวโอ้โห เจ้าวันฉายครูต่อครับ มาอีกตัวผมสี่ตัว โอ้โห มาตีกันเองครับผมผมมองดูแล้ว อยู่ทางฝั่งผมอีกตัวครับผม สี่ตัวเลย มาขันโยนเลย สองกุก แล้วตะวันคูครับผม มองดูไอ้สองกุกจะโดดครับผม ตัวไม้ที่หลังเนี่ย สองกุกเต็มด้วยครับ เฮ้ย อยู่หน้าชายตัวผมโอ้โห ลุ้นแต้มสองครับ ตะวันฉายคูครับผม ไอตัวหน้าชานเหมือนจะไม่สู้ครับผมไซขนด้วย มีนกขันโยนใส่ด้วยนะผม ตะวันฉายคูครับผมไม่สนใจครับหมาเบา มาดิ ขึ้นมาดิ ตะวันฉายคูครับผม ตะวันฉายเรียกต่อครับ เกือบเหยียบครับผมเมื่อกี้นี้ ยังไง เกือบเหยียบครับ เหยียบไหม กระโดดไปดิ รถมาครับผมบีบแต่ทำไมเราไปดิ โหนก โหรถมาเซ็งเลย ไม่รู้จะเข้าอีกไปด้วยครับผมเดี๋ยวรอติดตามชมครับ นกออกหมดเลยครับผมรถมาครับ รถตัดหญ้ามาครับผมเมื่อกี้นี้ เข้าสี่ตัวโอ้โหไม่รู้จะเข้าใหม่ด้วย เดี๋ยวรอดูครับผมว่าจะเข้าใหม่ไหมครับผม โอ้เซ็งเลย แต่อย่างว่าต่อข้างถนนครับผมเซ็งนี้แหละเวลารถมา มันไม่ใช่สายไฟในเมืองครับผม ไม่รู้จะเข้าใหม่ไหมนะครับ เดี๋ยวไปตามชมครับผม รถมาสองสามคันติดเลยเมื่อกี้นี้ผมไม่ได้ถ่ายโอ้โห หันโยนใหม่แล้วผมนกออกไปแล้วเซ็งมากครับผมต่อข้างถนน โอเคครับผมเดี๋ยวเราตามชมครับ ฟ้าร้องด้วยผมนกประหลอดครับอยู่ใต้ล่างเสี่ยวเหยียบเนี่ยจัดเลยไปไปไปไม่ไม่ต้องโดดขึ้นนะ โอ้โหรถออกมาอีกแล้ว โอ้โหพาหมาออกมาด้วย ดีมันเลี้ยวไป เออจะไปเหยียบนะ ไม่รู้จะได้แต้มสองเปล่าครับผม ได้แต้มเดียวผมเจ้าตะวันฉายจัดให้ครับผมเสียงเล็กไปกลางนะครับผมเสียงเพราะๆอยู่ผม ฝนมามืดเลยครับผม แต่ในกล้องอาจจะดูไม่มืดเพราะฝนตกสมมติผมมาแล้วผมเดี๋ยวกลับแล้วผมวันนี้ได้แค่แต้มเดียว ผมไม่ได้ไปไปธุระก็เลยต่อให้ดูใหม่ครับผมมาเลยเลยต่อให้ดูเพิ่มครับผมไม้ที่สองครับผม เดี๋ยวค่อยมาแก้แก้แก้มือใหม่ครับผมสำหรับวันนี้ผมกับเจ้าตะวันฉายขอตัวลาครับผมสวัสดีครับ